วันนี้เป็นวันสำคัญ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา พวก เรา ชาชนราษฎร นิยมนับถือพระเจ้าแผ่นดิน นับถือในหลวงท่าน เอาท่านเป็นที่พึ่งที่ระลึก ท่านเป็นผู้ ทรงคุณธรรม ประกอบด้วยพระพุทธราชธรรม เราเกิดมาร่มเงา ของท่าน ไม่เชื่อโชคลาภดีนักหนา มาประสบพบ เห็นในการที่ท่าน บริหารประเทศชาติบ้านเมือง ท่านมุ่งอย่างเดียว ที่จะทนุบำรุง ประชาราษฎร์ ปกปักรักษา ประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ท่านมีเมตตา แก่บรรดาสัตว์แก่บรรดามนุษย์ทั้งหลาย ไม่เลือกชั้นบุคคลไม่เลือกชั้นวรรณะบุคคล ไปในที่ทุกแห่งทุกหน ควรกรณีในกิจที่ควรจะทำ ทำจน คนทั้งหลายเห็นว่า เป็น สิ่งที่คนทำนั้นดูยาก พระราชกษัตริย์ในทุกยุคทุกสมัย เหมือนพระองค์ท่าน ข้อใหญ่ใจความที่ท่านทำ ก็มีอะไรประสงค์ ความเป็นบารมี ต้องการสร้างบารมี ทางพระบรมราชินีนาถก็เหมือนกันจิตใจสม่ำเสมอกัน เห็นประสงค์นิกร ได้ทุกข์ยากลำบาก เกิดความสงสารเมตตา ปรารถนาอยากจะให้เขา ได้อยู่ได้กินมีความสุขสบาย แต่คนเราเกิดขึ้นมาไม่เหมือนกัน ก็ปรารถนาที่ได้ความสุขด้วยกันแต่ไม่เหมือนกัน เพราะบุญกรรมของเขาตกแต่ง บุญกรรมเขาทำอะไรเขาทำเอาไว้อย่างไรมันก็ต้องเป็นไปตามกรรมนั้น คนเราปรารถนาอยากได้ความสุขทุกคนเลย แต่อาชีพวิชาความรู้เหมือนกัน แต่ไม่สามารถที่จะ ทำนุบำรุงตนให้ มีฐานะดีขึ้นได้ ความปรารถนาดีของพระองค์ มีเมตตากรุณา มุทิตาเช่นใด เราเป็นพุทธนิกร ก็จงทำตามรอยของท่าน ไม่เชื่อกตัญญูกตเวที ตอบแทนคุณท่านอย่างบิดามารดา ปรารถนาหวังดีต่อลูกหลาน ใครก็พูดตาม เลยตามรอยพุทธบาทของ ท่าน ท่านก็เบาใจเย็นใจ เมื่อลูกหลานที่ดำเนินตามรอย บิดามารดา พฤติศีลธรรม ท่านเป็นในสุจริต เมื่อพฤติชั่วเร็วทราม บิดามารดาก็เบาใจ จะไปไหนอยู่ไหนก็สบายใจ เราพุทธนิกรทั้งหมด ทั่วประเทศ สี่สิบห้าล้าน เหลือประมาณที่จะ เมตตาทั่วถึง แต่ป่านนั้น คนเรา มีมากมายถึงขนาดนั้น ก็ยังพากันนิยมนับถือ ถึงท่าน เมตตาสงเคราะห์ช่วยเหลือได้ทั่วถึงก็ดี ก็ยังมีความ เคารพนับถือบูชา ความปรารถนาหวังดีของท่าน มีเมตตา อย่างยิ่ง เมตตาคือมิตร เรามีความสุขเช่นใดก็ ปรารถนาจะให้คนอื่นมีความสุขเช่นนั้น ท่านเรียกว่าเมตตา ไม่เลือกชั้นวรรณะบุคคล เมตตาคือมิตรมิตรก็คือตัวของเรา เราเป็นเรามีความสุขเช่นใดก็ให้ความสุขเช่นนั้นให้เขาความสุขเช่นนั้น ความทุกข์ไม่อยากให้เดือดร้อนแก่คนอื่น เห็นคนอื่นเดือดร้อน เราได้ความสุขแล้วก็ปรารถนาให้ความสุขอย่างเช่นตัวของเรานั้น ความทุกข์ที่เราทุกข์แล้ว ไม่ปรารถนาให้เขาได้เลย อันนี้เรียกว่าเมตตา กรุณาความที่เขาทำตาม แนะนำพร่ำสอนตักเตือน ให้เขามีอาชีพ รู้จักทำมาหากินโดยสุจริตไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อย่าเลี้ยงอัตภาพของตนให้เป็นไป นั่นเรียกว่า กรุณา คอยยินดีกับเขา ในกรุณาคือปรารถนาจะให้พ้นจากทุกข์เขาได้ความสุขแล้วก็ยินดีพอใจ ยิ้มเอิบสุข เพลิดเพลินในใจ มุทิตา เมื่อเขาทำดี มาได้ขั้นนั้นแล้วก็พอยินดีกับความดีของเขานั้น นี่เรียกว่ามุทิตา คนเราได้เพียงกรุณามุทิตาเมตตากรุณามุทิตาเท่านี้ก็พอแล้ว ไม่ไม่ถึงขั้นอุเบกขาแล้ว ขั้นอุเบกขานั้นเป็นอีกขั้นหนึ่ง ท่านทำดีทำคนใดที่ ทำดีทำชั่วอะไรต่างๆ ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย กับเขาวางเฉยลงไปได้นั่นเป็นเป็นอุเบกขา ขั้นเมตตากรุณามุทิตานี่ก็ดีโคแล้ว เปี่ยมอกเปี่ยมใจปลื้มปีติกับเขา นั่นก็พอความทุกข์เกิดขึ้นแก่ตัวของเราแล้ว ความปรารถนาหวังดีอันนี้ หากมีในบุคคลคนใด คนนั้นจะได้ความสุขทั่วทุกหน้า เห็นเขาทุกข์ ก็อย่าไปเบียดเบียนอิจฉาริษยาเขา เห็นเขา ได้ดีจะดีก็อย่าไปอิจฉาริษยาเขา เขาเจริญรุ่งเรือง เขาเกียรติยศชื่อเสียงเขาโด่งดังก็อย่าไปอิจฉาริษยาเขา การไปอิจฉาริษยานั้นเป็นกรรม เป็นเครื่องเดือดร้อนในปัจจุบันและอนาคตข้างหน้า ถ้าหากไม่มีเมตตากรุณามุทิตา เป็นบุญเป็นกุศล คนนั้นเกิดขึ้นมาในชาติใดก็จะมีบริษัทบริวารกว้างขวาง เป็นที่นิยมนับถือของคนทั่วไป นี่วัน เฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบมาอีกปีหนึ่ง เราควรทำจิตของเราให้แน่วแน่ เรื่องเมตตากรุณามุทิตา แล้วควรอุทิศส่วนกุศลนั้นให้ถึง ท่าน ท่านยินดีพอใจรับ อย่างท่านมาท่านรับสั่งว่า ขอแต่ให้ ขอให้สอนแนะนำตักเตือน แนวปฏิบัติข้อวัดต่างๆ จะทำอย่างไร แล้วตอนนี้ก็เป็นอันพอละ เป็นการให้ของขวัญผมละ ใกล้จะถึงวันเฉลิมพรรษาแล้ว อันนี้เป็นวันให้ของขวัญผมวันเฉลิมพรรษาษา อันนี้แสดงว่า ท่านยินดีพอใจในธรรมะ เราตั้งใจปฏิบัติธรรมะ ตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เป็นนั้นว่าถูกต้องตามประสงค์ของพระองค์ เราทุกคนที่มา อยู่ในที่นี้ ล้วนได้เป็นผู้นักปฏิบัติ เราจะทรงเราจงตั้งจิต คิดว่า ทำประโยชน์ส่วนยิ่ง คือว่าทำสมาธิ ให้แน่วแน่เป็นสมาธิแล้ว อุทิศส่วนกุศลนั้นปกปัก ให้ไปทั่วถึง ท่านนะ พระราชยากที่จะ ภาวนาให้ถึงสมาธิ เราควรรู้จักตัวนั่นแหละ ที่จะรู้จัก ก็ หรือมันคิด เมตตาปราณีเขา หรือมันอยู่เฉยๆก็รู้เรื่อง รู้เรื่องของมัน ถ้ามันคิดชั่ว ปราบป่ามันเสีย อย่ามันคิด ทางชั่วคือทางไม่ดี ทางอกุศล เป็นไปเพื่อความเศร้าหมองของใจนั่นแหละ ไม่ได้เศร้าหมองคนอื่นหรอก เราคิดชั่วก็เศร้าหมองเรานั่นแหละ เราคิดบาปกับตัวเรานั่นเป็นบาป ตัวจิตตัวนั้นน่ะมันเศร้าหมอง ถ้าหากว่ามันคิดดี คิดเป็นบุญเป็นกุศลคิดเมตตาปราณีสงเคราะห์สงหา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่มนุษย์สาวโลก ตัวนั้นน่ะเป็น เป็นบุญเป็นกุศลจิตเราก็เบิกบาน จิตเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใส จิตเราก็ ไม่มัวหมอง เพราะนั้นควรรักษาประคองจิตไว้ อย่าให้ จิตใจสายในทางชั่ว การที่จิตเบิกบานนั่นน่ะ เป็นของผ่องใสบริสุทธิ์นั่นน่ะมันใกล้จะถึงสมาธิแล้วนั่น ให้จิตเบิกบาน ผ่องใสอยู่ตลอดเวลา การรู้จักจิตรู้จักจิตด้วยประการอย่างนี้แหละ รู้เรื่องของจิต เมื่อรู้เรื่องของจิตแล้วเราก็คล้องไว้แต่ทางที่ดี ทางเป็นบุญเป็นกุศล จิตก็จะ นิ่งแน่วเป็นสมาธิละครั้ง ตรงสู่สมาธิ เป็น จิตที่จะเป็นหนึ่งเป็นสมาธิ สมาธิคือจิตหนึ่ง จิตนิ่งแน่วเป็นหนึ่งเรียกว่าจิตสมาธิ มันจะหนึ่งในอารมณ์ใดก็เอา หนึ่งในพระพุทธ หนึ่งในพระธรรมพระสงฆ์ก็เอา คำว่าหนึ่งในที่นี้นะ คือว่านิ่งแน่วในพระพุทธเจ้าอย่างว่าคำบริกรรมพุทโธ พุทโธนั้นอยู่กับพุทโธอันเดียว ไม่ได้ส่งสายไปในที่อื่น จิตนิ่งแน่วในพุทโธ คิดถึงคุณพระพุทธเจ้า คำว่า พุทโธนั่นคือผู้รู้ผู้เข้าใจผู้รู้ผู้ สว่างผู้เบิกบาน ผู้ มีแรงแจ่มใส อันนั้นเรียกว่าพุทโธเรารู้เรื่องอย่างนี้ จิตของเราก็เป็นอย่างนั้น เรียกว่าพุทโธ คิดถึงคุณพระพุทธเจ้า อยู่ตลอดเวลานั้นเรียกว่าสมาธิ สมาธิอันที่มันนิ่งแน่ว วางเฉยอยู่ ไม่คิดไม่นึกอะไรเลยอันนั้นก็เรียกว่าสมาธิเหมือนกัน สมาธิ ที่ จิตมันนิ่งแน่วในอารมณ์เดียว เช่นพุทโธเนี่ยคิดถึงคุณพระพุทธเจ้า เป็นอเนกประการ แล้วแต่ความสามารถของเราที่จะ รู้ได้ คิดไปเท่าใดกว้างขวางมากมาย เพื่อที่จะพรรณนานับ เกิดปลื้มปีติอิ่มอกอิ่มใจอันนั้นเรียกว่าปีเรียกว่าสมาธิเหมือนกัน สมาธิ ที่จิตนิ่งแน่วไปสู่อารมณ์เดียว จนวางจนลืมอ่ะจนลืมบริกรรม มันก็เรียกว่าสมาธิเหมือนกัน มันจะเป็นสมาธิโดยวิธีใดก็เอา ทั้งสองอย่างนี้แหละ มันเป็นสมาธินิ่งแน่วไปแล้ว ให้มันอยู่อย่างนั้นซะก่อนอันไอ้ที่มันพิจารณาถึงเรื่องพุทโธ คุณพระพุทธเจ้านั้นมากมายกว้างขวาง จึงเกิดขึ้นปีติ แล้วมันวางลง ไปส่วนส่วนเดียวนิ่งแน่วเหมือนกัน วางเพื่ออารมณ์นั้น พุทโธนั่นแหละเข้ามาสู่อารมณ์เดียวคือมาอยู่ อยู่ในจิตจิตอันเดียว ถ้าหากว่ามันคิดส่งสายไปมากมาย เดี๋ยวมันก็กลายไปเป็นอารมณ์ มันจะมาเกิดปีติ ไปถึงที่สุดแล้ว พิจารณาไปถึงที่สุด ของพุทโธคือว่าไม่มีทางไปแล้ว พิจารณาถึงดวงไตรลักษณ์ แล้วก็เข้ามาอยู่เป็นสมาธิตามเดิมเมื่อจิตออกไปจะมีพลังเต็มที่ ไปพบสิ่งใดๆปวงหมด อารมณ์ที่มันฟุ้งซ่านมันฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์มันจะตกมันจะตกลงเป็น ลงไตรลักษณ์เหมือนกัน ลงไตรลักษณ์หมด คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา อันนั้นเป็น ยอดแห่ง พุทธศาสนา คือไตรลักษณ์ พุทธศาสนานี่ลงที่สุดก็คือไตรลักษณ์นะ ที่สุดของพุทธศาสนาคือไตรลักษณ์อันเดียว แต่ว่าไตรลักษณ์มันหลายชั้นเหมือนกันนะ ไตรลักษณ์อย่างหนึ่งก็เห็นบางครั้งบางครั้งเห็นชั่วครั้งชั่วคราว นึกคิดนึกก็เฉย แล้วก็อย่างนึงมันก็เห็นชัดเห็นเจงเห็นจริงแจ่มแจ้งทุกเมื่อ เห็นภายนอกภายในเหมือนกัน อย่างนี้นะ มันเห็นชัดอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เห็นเป็นครั้งเป็นคราวมันหลายชั้นหลายภูมิเหมือนกัน พุทธศาสนาจึงว่าสอนมีที่สุด คือลงไตรลักษณ์ มากมายกว้างขวางที่ท่านแสดงถึงเรื่องพระธรรม ไปเถอะอธิบายไปอะไรก็ไปเถอะ ลงไตรลักษณ์นี่ทั้งนั้น ลงไตรลักษณ์มัน สุดคือมันลง มันลงเป็นหนึ่งแล้ว ลงมันเดียวแล้วหมดเรื่อง ส่วนวิชาทางภายนอกเขาเรียนกัน เรียนไปเท่าไหร่เท่าไหร่ยิ่งกว้างขวาง หาที่สุดไม่ได้ ไม่มีขอบเขต อันนี้มันขอบเขตจำกัด พระพุทธเจ้าสอนว่า ลงไตรลักษณ์ การฝึกหัดสมาธิต้องมีสติ กำกับ อันนี้วิธีปฏิบัติ ต้องมี ไอ้สติควบคุม จิตอยู่ทุกขณะ ถ้าหากจิตคุมถ้าหากว่าสติคุมจิตอยู่แล้ว มันไม่เผลอแล้ว มันไม่เกิดอารมณ์แล้ว คิดนึกอะไรก็คิดไปเถอะ สติควบคุมแล้วมันไม่ไป มันต้องควบคุมอยู่แล้วมันมันอยู่คงที่แล้ว ไม่ไม่ กระเจิงเลยไม่กระเจิงไป เห็นนั่นเนี่ยว่า เขายังพูดกันตามตลาด คนอะไรทำงานไม่มีสติสตังคนอะไรทำอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่มีสติสตัง คือว่าไม่ควบคุมจิตอันนี้ ถ้าหากว่าควบคุมแล้ว ไม่ไปหรอก พระพุทธเจ้าท่านเทศนา ในที่สุดแห่งแห่งพุทธศาสนาปมาเดนะสัมปาเดทะ ลงนะ ลงลงอปมาทธรรมนั้น ที่สุดของพุทธศาสนาคือไตรลักษณ์ ให้ เมื่อ ทำสมาธิแน่แน่ลงเป็นที่แล้วมันถึงอารมณ์มันหนึ่งแล้ว มันเป็นมันเป็นใจอีก ใจกับจิตมันต่างกัน ลักษณะต่างกันแต่อันเดียวกันนะมันมีลักษณะต่างกัน จิตคือผู้คิดผู้นึก ผู้สงสัยปรุงแต่งสารพัดทุกอย่างเรา ว่าจะเป็นจิตทั้งนั้น สติยังไปคุมจิตนั้นไว้ เมื่อคุมจิตให้อยู่กับที่หรือให้อยู่คงที่แล้ว มันจะลงไตรลักษณ์เข้ามาเป็น ใจ เข้าเป็นใจคือเป็นหนึ่ง คือไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง ความเป็นหนึ่งนั้นนะเป็นใจ เมื่อออกจากใจก็จะเป็นจิต จิตอันในใจนั้นใจในจิตอันนั้นอันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่ามีลักษณะต่างกัน เอาละอธิบายวันนี้ ทำใจกลางกลาง ใจมันกลางกลางอยู่แล้ว ของใจแท้เป็นกลางกลางอยู่แล้ว แต่ว่า มันมา เรียกว่าจิตตังก็กลางจิตเป็นของกลางกลางอยู่แต่ใดแต่ใดมา แต่กิเลสมันยั่วยวนชวนไม่ไปนั้นนี่ต่างๆปรุงแต่งโน่นนี่อะไรต่างๆคิดถึงโน่นถึงนี้ อันนั้นมันเป็นจิต ถ้าทำใจเป็นกลางกลางอยู่จับไปตรงนั้นน่ะ มันตรงนั้นเป็นใจ แล้วก็นึก เอาพุทโธ เอาพุทโธเสียก่อน เอาเป็นคำบริกรรม มันไม่อยู่ก็ทำไมเอาพุทโธเป็นคำบริกรรมไม่อยู่ หรือจะอานาปานสติก็ได้ นึกถึงลมหายใจเข้าออก ของเรามันกลัวตาย หายใจเข้าหายออกก็ตายหายใจออกมาหายใจเข้าก็ตาย มันพิจารณาเรื่องความตายนะมันอยู่ มันไม่ไปไหนหรอก มันแน่วแน่อยู่คงที่ แต่ว่าพิจารณาไม่ถึงความตายไม่เห็นความตาย มันยังค่อยสงสัยคิดนึกอะไรปรุงแต่งไป ความตายมาถึงเข้าแล้วหมดเรื่อง ถ้าพิจารณาถึงความตายจริงๆจัง ไม่มีสงสัย ดังนั้นยังให้นึกถึงอานาปานสติคือพิจารณาความตาย หรือลมหายใจเข้าออกกับพิจารณาความตายนั่นแหละ ให้อยู่กับ เอาสติควบคุมจิตตรงนั้นน่ะ ให้อยู่กับลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าหายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายหายใจออกมาหายใจเข้าก็ตายหายใจออกหายใจเข้ามาหายใจออกก็ตาย ความตายอยู่ขณะจิตเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรหรอก อันที่คนเราเป็นตนเป็นตัวนี่ก็เพราะลมหายใจนั่นเอง ให้ลมหายใจหมดเรื่องกัน ให้อยู่กับอารมณ์เดียว เมื่อ จิตแน่วแน่อยู่ในอารมณ์เดียวมันเห็นชัดลงไปแล้ว มันจะวาง คำบริกรรม พุทโธก็ดีหรืออานาปานสติก็ดีวางหมด เข้าไปอยู่อันเดียวนิ่งแน่อยู่ตามเดิม คือ ของเป็นกลาง ไม่ดีไม่ชั่วไม่หยาบไม่ละเอียดบาปบุญไม่มีตอนนั้น พิจารณาตอนนั้นเป็นของสำคัญที่สุด เราจะทำให้ สมาธิตรงนี้เกิดขึ้น แล้วจะเราจะอุทิศกุศล ผลบุญอันนี้แหละจะอุทิศความดีอันนี้แหละ ให้แก่พระเจ้าแผ่นดินถวายพระเจ้าแผ่นดิน และพระบรมราชินีนาถตลอดพระ ราชบุตรพระราชธิดาพระบรมวงศานุวงศ์ ให้อยู่เย็นเป็นสุข เพื่อปกปักรักษาประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป ท
ที่ไปไปมันกว้าง ของมากออกไปจากของน้อย ไม่ใช่มาไปจากไหนหรอกของอันเดียวนั่นแหละเกิดจากของอันเดียวน่ะของมากๆไปก็ดี อย่างอธิบายฟังมาเมื่อกี้นี้ว่าถึงเรื่องโลก ที่จะ วิวัฒนาการเจริญงอกงามมาโดยลำดับ คนมนุษย์จะเกิดนั่นเกิดคนเดียวซะก่อน อันนี้ศาสนา คริสเตียนก็มีสองผู้เมียมาเกิดก่อนเขา มาสร้างโลก ศาสนาฮินดูกับพระพรหมเข้ากับหลักพุทธศาสนาของเราพระพรหมเกิดก่อนพระพรหมเป็นคนสร้างโลก แต่ศาสนาพุทธไม่ใช่มาสร้างโลก แต่ว่าหากมันเป็นไปเองไม่ใช่มาสร้าง แต่มันเป็นไปตามกิเลส ศาสนาฮินดูเขามาสร้างกันจริงๆจัง อันนี้ให้สรุปรวมใจความได้ สร้างหรือไม่สร้างไม่ต้องหรอก สรุปให้ได้ใจความว่าสิ่งทั้งหลายแหล่มันที่มากมายนั้นเกิดมาจากอันเดียว เหมือนกับใจของเราน่ะนะใจอันเดียวแท้ๆแต่มันแปลมาเป็นจิตเป็นเจตสิกเป็น สัญญาสังขารวิญญาณไปกันเยอะแยะ เรียกว่ากิเลสอารมณ์ ที่เรียกว่าผสม เหมือนกับผสมน้ำน้ำใสๆแท้ๆแต่เอาสีไปผสมเข้า เลยแปลเป็นสีต่างๆไป และคราวนี้เลย สมมติเรียกว่าสีแดงน้ำแดงน้ำเขียว น้ำเหลืองอะไรต่างๆน้ำดำอะไร เราเข้าใจว่าน้ำดำมาจริงๆจัง ในสมมติบัญญัติไว้ แท้จริงคำว่าน้ำยังมีอยู่ดำก็มีอยู่ เลยแยกกันไม่ออก ที่จริงมันมีทั้งสองคำทั้งน้ำทั้งดำทั้งแดงทั้งน้ำทั้งแดง มันมีสองอันผสมกัน มีว่าเกิดจากอันเดียว ที่เทศในฟังไปมากมาย หรือธรรมะทั้งหลายที่ท่านแสดงมามาก อย่าไปหลงลืมหลัก หลักแท้คือเกิดจากอันเดียว เหตุนั้นเราจะ หัดอบรมใจของเราให้มันทอดทุระปล่อยวางเรื่องมากๆจนมันรวมเข้าไปถึงอันเดียวคือใจเดิม ให้เห็นของเดิมเสียก่อน เมื่อเห็นของเดิมแล้วจึงจะเห็นของมันนี่โอ้ยของมันนี่มันมาที่หลังหรอก จึงจะรู้จักเข้าใจชัดเจน คราวนี้เราไปแยกกันได้ เมื่อแยกกันได้เช่นนั้นแล้วเราก็รู้จักสิ่งที่ควรหรือไม่ควร จะเก็บไว้หรือเอาไว้หรือไม่เก็บเอาไว้ก็เราก็รู้ได้ สิ่งที่ดีที่ชั่วที่ผิดที่ถูกเรารู้ได้ ถ้าหากเราแยกอย่างนี้ไม่ได้ เลยเป็นอันเดียวกลมกลืนไปหมด อย่างน้ำแดงเลยเป็นน้ำแดงเอาจริงๆจัง คนจะว่าสีแดงต่างหากน้ำต่างหากผสมสีมันเลยเป็นน้ำเลยกลายเป็นน้ำแดงไม่ฟัง ไม่เข้าใจ นี่จะโต้น้ำแดงเอาจริงๆจังเพราะเห็นน้ำแดงเรื่องนี้เป็นต้น ใจคนเราก็เช่นเดียวกัน ที่จะอธิบายว่าใจอันหนึ่งอารมณ์อันหนึ่ง ไม่ฟังไม่เข้าใจ ถือว่าใจ